เอาใส่ปุ๋ยก่อนพี่น้อง นี่ปุ๋ยเอเด้อ สีแรงๆ นี่ปุ๋ยเอ นี่เลยหนึ่งถ้วยตวง จัก ml บุล่ะ ลืม <laughs> สั่งเข้ามาดอกตัวนี้ ตามเพจทั่วไปนะ อันนี้ปุ๋ยบี สีเขียวๆ ฟ้าๆ ล่ะ คือน้ำมันก๊าซ ว่าหั่นน้ำมันเบนซิน สีแดงๆ อ้าว อย่างละฝานะ ต่อหนึ่งกล่อง หนึ่งถ้วยตวงเนาะ แล้วก็เปิดน้ำใส่เลย ให้มันผสม มาเบิ่งใกล้ๆ นี่ เบิ่งใกล้ๆ นี่ ผสมน้ำ แล้วก็สิปล่อยให้มันผสมในนี่เลยเด้อ เอาจนเต็มเลยเด้อ เพราะฮากเขาสิได้ถึง ระหว่างปล่อยน้ำใส่ผสมเนาะ นี่ มาปลูก จ่งฮากไว้จั่งซี้ล่ะ โฟมปลูก แกะออกเลยพี่น้อง แกะออกจั่งซี้ เอามาหุ้มเข้าไว้ หุ้มหัวเข้าไว้ แล้วก็ยัด ยัดลงรู ให้ฮากเขาโผล่เนี่ยล่ะ ซูนแฮงก็บ่เป็นหยังในซุมนี่ ฮากเขาแข็งแรง พร้อมปลูกนะ ให้ฮากเขาโผล่ลงมาจั่งซี้เด้อ ให้ฮากเขาโผล่ลงมาจั่งซี้ นี่ จีกออกเลย จีกออกข้างหนึ่ง หุ้มจั่งซี้ หุ้มใส่จั่งซี้ ยัดเข้าลงไป ให้ฮากเขาโผล่ลงมา ฮากยาวดีตะนาย กินปุ๋ยได้หลายคักเลยนะครับ นี่ จะประมาณนี้เนาะ แหย่เข้าลงไปโลด เฮาก็สิใส่ลงในนี่ มันสิพอดีนะ ใส่ลงในนี้เลย ก็จะพอดี เดี๋ยวตัวนี้ให้มันเต็มก่อน เอาให้เต็มเลยเด้อ จะบ่ได้เติมดู นี่ เอาให้เต็มเลย ผสมไปในตัว เอา พอก่อน ฝานี่มันจะ 15 ฮู อันนี้ก็ได้มาก็มาเจาะเอาเอง เจาะง่ายๆ พี่น้อง เจาะเอาเอง ไม้แขวนเสื้อก็ได้ ไม้แขวนเสื้อเก่าๆ มาเฮ็ดเป็นวงให้มันพอดีกับตัวนี้ แล้วก็เอาไปลนไฟนะครับ ลนไฟแล้วก็จุ่ม จุ่ม นี่เนาะ เอาเข้าลงไปเลย นี่ก็จะประมาณนี้ ก็จะประมาณนี้นะ เวลาเขาลงไปกินน้ำได้ กินปุ๋ยได้ บ่แข็งแรงแฮง เพราะว่าปลูกใส่ดินมานะ แล้วก็จั่งมาเอาลงกล่องโฟม ปลูกใส่น้ำนะ ก็จะประมาณนี้ จุ่มน้ำแล้ว แล้วก็สิเฮ็ดไปเรื่อยๆ จนกว่าครบ 15 ฮูเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งตอนแล้วเด้อ